เอาละครับผมท่านผู้ชมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยละกันนะครับผมอยู่ช่อง AHLEX นำเกม Infestation SEA หรือ WarZ ของเราอีกเช่นเคยครับผมทุกคนก็ยิงคน part ที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้ EP ที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้นะครับผมคลิปนี้ 6 กระบอกเหมือนเดิมนะท่านผู้ชม ก็จะมีลูกซองนะครับผมลูกซองยาวนั่นเองนะครับแล้วก็ลูกซอง KT SAIGA AA FN M249 ครับแล้วก็ PKM นะครับทุกคนมาดูกันคลิปนี้แต่ละปืนปืนไหนจะแรงกว่ากันแน่นอนแหละลูกซองน่าจะ AA มั้งเฮ้ย AA หรือว่า SAIGA วะถ้าที่ผมรีวิวยิงบอสมา SAIGA มันยิงแค่14นัดตายนะยิงบอสอะน่าจะ SAIGA อันดับ1นะเท่าที่คาดการณ์ความแรงนะครับส่วนระยะมีแค่ปืนกล2กระบอกนอกนั้นเป็นตระกูลลูกซองหมดเลย4กระบอกอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันคลิปนี้วันนี้นะครับผมแต่ละปืน6กระบอกนี้จะยิงกี่นัดตายนะครับเดี๋ยวจะยิงไปที่ตัวเนาะสำหรับปืน ลูกซองนะครับขอเป็นระยะใกล้เลยแล้วกันนะเพราะว่าจะได้โดนตัวเต็มๆอุ๊ยถ้าระยะใกล้มันก็น่าจะแบบ นัดเดียวตายแหละอะระยะประมาณนี้แล้วกันท่านผู้ชมประมาณนี้นะ นัดเดียวตายไหมเนี่ยน่าจะตายนะผมว่า โอ้เรียบร้อยเลยระยะนี้ นัดเดียวเลยครับผมสำหรับลูกซองท่านผู้ชมเอาแม็กมาตั้งเยอะนะ สรุปลูกซอง นัดเดียวครับ ระยะนี้นะโอเคเดี๋ยวไปดู KT ต่อครับระยะนี้เลยเท่าเดิมเลยนะครับท่านผู้ชมก็ต้องเล็งไปที่ตัวสำหรับทริคการเล่นลูกซองนะอย่าไปเล็งหัวนะ เล็งที่ตัวไปเลยครับเพราะว่าลูกกระสุนมันจ่ายมาก ลูกกระสุนกระจายนะครับ ต้องเป็นแบบยิงระยะใกล้อะเอาไว้ลูดอะไรเงี้ยนะครับเวลาดักคนแล้วคนวิ่งผ่านมาอะไรเงี้ยเราก็ใส่เลย ยัดเลยนะครับเรื่องความเร็วระหว่าง KT กับลูกซองยาวเนี่ย นะอันนี้มันจะเร็วกว่าดู KT นะ นะช้ากว่านะครับ KT มันจะยิงช้ากว่านะครับท่านผู้ชมแต่ลูกซองยาวจะยิงเร็วกว่าประมาณนั้นเลย อ่ะโอเคมาดู KT บ้างครับท่านผู้ชมระยะนี้ อ่ะเดี๋ยวเข้ามานิดนึงแล้วกัน นัดเดียวเหมือนกันครับสรุปซองสั้นลูกซองยาวนัดเดียว SAIGA ก็น่าจะนัดเดียวนะ เดี๋ยวมาลองดูแบบ ความส่ายหรือว่าไม่ใช่ดิ ลูกกระสุนมันจะกระจายออกไปเยอะกว่ากันไหมนะครับ ปึ้งอันนี้ประมาณนี้นะมาดูลูกซองยาวครับ ไม่ต่างกันเท่าไหร่นะไม่ต่างกันเลยนะครับท่านผู้ชมความแรง อ่ะ สองปืนนี้เท่ากันนะครับ มาดูที่ SAIGA ครับท่านผู้ชม มาครับผมทุกคนมาดู SAIGA กัน ระยะเท่าเดิมนะครับมาดูกันจะ1นัดตายหรือเปล่าน่าจะ1นัดแหละนะครับระยะเนี้ย เนี่ยเห็นไหม1นัดนะครับ เดี๋ยวมาดูยิงระยะไกลขึ้นนะมาดูกระสุนด้วยมันจะกระจายมากหรือเปล่านะครับ ไม่ต่างเลยท่านผู้ชมเอาจริงคือไม่ต่างเลยแทบไม่ต่างนะครับผมบอกเลยว่าแทบไม่ต่างกัน สำหรับ3ปืนนี้นะครับทั้งความแรง แล้วก็กระสุนที่กระจายออกไปเท่ากันเลยอ่ะเดี๋ยวมาดู AA ต่อครับท่านผู้ชม โอเคมาดูที่ AA ครับท่านผู้ชมกระสุน AA น่าจะกระจายกว่านะผมว่านะ แต่ก็นัดเดียวเรียบร้อย อุ้ยก็ไม่ต่างนะเนี่ย แต่ว่าถ้ายิ่งยิงยิ่งกระจายครับ AA ยิ่งยิงยิ่งกระจายนะครับดู 1 นัดนี่ไม่กระจายนะถ้ายิงต่อเนี่ยกระจายแล้วเห็นไหมเดี๋ยวดู SAIGA ลองยิงรัวๆดิจะกระจายเท่ากันไหม1โอ้โห แต่ว่า SAIGA กระจายไม่ค่อยเท่ากันนะ AA เนี่ยจะกระจายมากกว่านะท่านผู้ชมเท่าที่สังเกตนะครับ หรือว่าเท่ากันวะเชี่ยแทบไม่ต่างเลยวะพวกตะปืนอะไรวะเนี่ย ปืนตระกูลลูกซองเนี่ย ดูปืนนี้ โอ้ แทบไม่ต่างกันเลย ยิงนัดแรกอะกระสุนมันจะไม่กระจายเท่าไหร่อะพอยิงนัดต่อไปกระสุนมันจะเริ่มกระจายออกมากขึ้นนะครับโอเคสรุป ไม่ค่อยต่างกันนะครับ ปืนตระกูลลูกซอง4กระบอกนี้นะครับท่านผู้ชมข้อแตกต่างไม่มีอะไรต่างกันเยอะนะครับโอเคต่อมาเรามาลองเป็น FN แล้วกันนะครับ FN เลย สุดท้ายเป็น PKM นะครับท่านผู้ชมมาดูกัน2ปืนนี้ปืนไหนจะแรงกว่ากันนะครับถ้าเป็นเรื่องน้ำหนักนี่ FN ชนะแน่นอน ถ้าเป็นเรื่องกระสุนก็คือ PKM ชนะแล้วก็น้ำหนักเบาด้วยกระสุนเยอะกว่าด้วยอันนี้แค่100นัดอันนี้200นัดนะครับ อันนี้น่าจะพังเร็วกว่าด้วยอันนี้พังช้ากว่าด้วย นะท่านผู้ชม โอเคมาดู FN บ้างครับผมจะยิงกี่นัดนะครับยิงหัวนะท่านผู้ชม1อุ้ยแรงอยู่นะ เกือบถึงข้อมือนะครับท่านผู้ชม2นัดอุ้ยเหลือแค่ นิ้วโป้งเท้าอ่ะไม่ถึงตาตุ่มด้วยซ้ำนะครับผมเลือดที่เหลือนะเหลือน้อยมากแรงอยู่นะ ก็สรุป3นัดตายนะสำหรับ FN ของเรานะท่านผู้ชมเดี๋ยวมาดูระยะไกลบ้างครับ ระยะไกลนี่กระสุนกระจายมากนะ แถมยิงไม่ตรงด้วยนะเห็นไหม กระสุนไม่ตรงเป้าด้วยนะโอเคทุกคนความแรงเราได้แล้วเดี๋ยวเรามาดู ปืนต่อไปกันเลยระยะก็ตามนี้นะครับผมเนี่ย กระสุนกระจายมากแล้วก็ยิงไม่ตรงเป้านะครับ เดี๋ยวเรามาดู PKM ต่อเลยท่านผู้ชมมาดูกันว่าจะแรงเท่า FN ไหมแล้วก็ระยะเดี๋ยวมาดูระยะก่อนเลยระหว่างรอตัวไก่นะครับ เดี๋ยวลองยิงตรงเป้าก่อนนี้ เฮ้ยมันดีกว่า FN อีกนะเนี่ย มันดีกว่า M249 อีกนะเนี่ยระยะไกลเนี่ย นะระยะของ PKM ยิงไกลเนี่ยดีกว่า FN อยู่นะผมว่าใช่ไหม โอ้แม่งเท่ากันเลยไม่ต่าง ผมว่าไม่ต่างว่ะไอ้เหี้ยผมว่าไม่ต่างนะทุกคน ไม่ค่อยต่างนะ ไม่ค่อยต่างว่ะ <laughs> เอาจริงแทบจะเหมือนกันเลยอะ FN กับ PKM อะ M249 กับ PKM อะ แทบไม่ต่างเนาะ ก็มันเป็นปืนกลหนักเหมือนกันอะ แบบหนักโคตรๆอะ FN หนักกว่าเดี๋ยวมาดูความแรงของ PKM กันบ้างครับผมว่าจะ ยิงกี่นัดนะครับผมแล้วก็ น่าจะ3นัดเหมือนกันแต่ว่ามันจะลดเยอะกว่าFN หรือเปล่าจะแรงกว่าหรือเปล่าหรือว่าเบากว่านะครับมาดูกัน โอเคทุกคนมาชมกัน PKM ยิงหัว ปึ้งอู้เชี่ย น่าใจหาย ระยะใกล้แรงกว่า FN เยอะเลยท่านผู้ชม แค่2นัดเท่านั้น อันนี้เหลืออยู่ตรง เขาเรียกอะไรอะ เอวลงมา เขาเรียกอะไร ขาอะไรอะ เชี่ยแรงมาก เอวลงมาทุกคน แรงกว่า FN เยอะเลย ดูดิ 2นัดตายเอง เชี่ยโคตรแรงท่านผู้ชม แรงมาก โอ้โห ความแรงนี้มันแรงกว่า FN ครับท่านผู้ชม นี่จัดอันดับเลย ระยะใกล้นะครับ ความแรงตระกูลลูกซองนี่เท่ากัน อันดับ2 PKM อันดับ3 FN ครับ ในคลิปนี้ทุกคน โคตรเอาเรื่องอ่ะ PKM อ่ะ แรงกว่า M249 อีกนะท่านผู้ชม ข้อสรุปของคลิปนี้นะครับ ก็ตามนี้แล้วกันนะครับผม เรื่องระยะก็จัดให้ดูกันไปแล้วนะครับ ก็ฝากท่านผู้ชมด้วยแล้วกันนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยเพื่อไม่พลาดการชมคลิปต่อๆไปนะครับผมสำหรับคลิปหน้าอยากให้ผมเอาปืนอะไรมาลองทดลองรีวิวยิงอีกนะครับ หรือว่าจะเป็นพวกมีดอะไรก็ได้นะ คอมเมนต์มา คอมเมนต์เข้ามาเลยนะครับ เดี๋ยวจัดให้แน่นอนครับท่านผู้ชม ก็ยิงตัวเปล่าเหมือนเดิมนั่นแหละนะครับ มันจะได้แบบให้ดูแบบ real ๆไปเลย ให้ดูแบบ custom แบบ basic ไปเลยอ่ะ ไม่ต้องใส่อะไรเลยอ่ะ ทดสอบแบบนี้น่าจะง่ายกว่านะครับ เดี๋ยวจะมาลองทดสอบด้วยให้ดูด้วยแล้วกันนะว่าพวก หมวกพวกเกราะอันไหนมันถึกกว่ากัน แต่น่าจะรู้อยู่แล้วแหละ นะครับ แต่จะมาทดลองยิงให้ดูว่าจะยิงกี่นัดถึงจะตายนะครับ แล้วปืนอะไรก็จะแรงอีก โอ้โห น่าจะยาก เดี๋ยวลองดู รอดูก่อนแล้วกันนะครับ ว่าจะ เอามารีวิวหรือเปล่านะ พวกเกราะ พวกหมวกอ่ะ แต่ช่วงนี้ขอรีวิวพวกปืนไปก่อนแล้วกัน ให้ครบทุกกระบอกที่มีในเซิร์ฟก่อนนะครับ อ่ะ โอเค ทุกคนก็ตามนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ ฝากท่านผู้ชมด้วยนะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วย เพื่อไม่พลาดการชมคลิปต่อๆไปนะครับ คำพูดวาจาใดที่ดูไม่เหมาะสมนะ ขออภัยท่านผู้ชมมาณที่นี้ด้วย สำหรับวันนี้ก็เช่นเคยครับ ขอตัวลาท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านไปก่อนแล้วกันนะครับผม บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ เจอกันคลิปหน้าครับผม